โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนไส้กรองของตัว Lambretta V200 นะครับ โอเค นี่เป็นไส้กรองที่ผมทำการสั่งซื้อมาทางออนไลน์นะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค มาดูวิธีการถอดกันยังไงครับ ตัวนี้ อันดับแรกเราต้องถอด ตัวนี้ออกมานะ เพราะว่า มันจะมีฝาตัวนี้ครอบอยู่ ชุดนี้ ให้เราทำการถอดตัวนี้ออกมาเลื่อนออกมาครับ เพราะไส้กรองมันจะอยู่ตรงด้านใน มาดูตรงด้านบน เห็นไหม จุดที่เราต้องถอดตัวนี้1 2 3 จุด ทำการขันแล้วก็สไลด์ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการถอดให้ดูนะครับ โอเคออกมาแล้วครับ ให้เราขยับอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอง ถอดออกเลย ดูสภาพ ดูไม่ได้เลย ตั้งแต่ไม่ได้เข้าศูนย์นี่ครับ เราครั้งแรกเราเพิ่ง ทำการเปลี่ยน ตัวไส้กรองนี่แต่ก่อนปกติจะเข้าศูนย์นะครับให้เขาเปลี่ยนให้ ดูสภาพ มีนก โอเค แล้วก็จะมีของใหม่ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ ผมก็จะ ใส่กรองใหม่เข้าไป กบฟางเนี่ย มาดูของเก่า <laughs> โอเค การประกอบกันเลย ใส่ด้านนี้ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะประกอบตัวครอบมันเข้าไปนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนกรองตัว Lambretta V200 นะครับ โอเคครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT CHANNEL นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ